อู้ไข่เบียดกุ้ง อุ้ยผัดคะน้าปลาเค็ม เป็นปลาเค็มที่ไม่ได้เค็มจัดนะกินตัวเนื้อปลาเค็มนี่ยังอร่อย ไข่เบียดเบียดมากเลยเบียดในกระทะ กุ้ง อร่อย ทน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 อาหารเช้าของเรา อลังการเพราะนี้เป็นวันหยุดนะก่อนที่สิงห์จะไปซ้อมบาสก็ต้องกินข้าวกันก่อนจานหลักของเราวันนี้มีสองเมนูก็คือไข่เบียดกุ้ง
คราวนี้กุ้งเราอ่ะมันเป็นกุ้งดำกุ้งใหญ่
อืม
ถ้าเกิดไม่ผ่ามันจะแข็ง
ไม่ อืม
ต้องแบะมันออกไปอีกหน่อย วันก่อนเราทำคาโบนาร่าให้สิงกินมันจะเหลือไข่ขาว
อืมเก็บไว้ได้
ก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์ คือเวลาเราเลือก เมนูเนี่ย
อืม
เราจะเลือก ดูวัตถุดิบในตู้เย็น เน้นมากการกำจัดของที่มันเหลือใช้
แยกไข่แดงอีก
อืม มันต้องแยกกันใช้ โอเค เลือกใส่เป็นผงปรุงรสเพราะว่าไม่อยากให้มันมีน้ำ ก็ให้มันมีรสนิดๆกระทะใหม่ๆเราต้องใส่ น้ำมันลงไป เพราะว่าเราอยากได้เอฟเฟกต์ ไข่ขาวที่มันฟูน้ำมันนิดหน่อย
กรอบ อันนี้คือ แบบค่อยๆใส่อย่างเงี้ย
ไม่ กระทะมันยังไม่ร้อน อันนี้เราสามารถเจาะตรงกลาง ไข่ขาวก็ลงไป ข้างล่าง
โดนความร้อน
เสร็จแล้วเราก็ใส่ ไข่แดงลงไป ให้มันเบียดกับกุ้งไปสักครู่ ผมอยากให้ไข่ตรงกลางมันสุกกว่านี้อีกนิดนึง
ปิดไลน์ นะเพราะว่าอยากได้ไข่แดงแบบฉ่ำๆดิบๆนะไม่สุกมากระหว่างเคลื่อนย้ายมาที่โต๊ะมันก็ แตกไหลมาส่วนอันนี้ผัดคะน้าปลาเค็มใช้ปลาเค็มของพิถีพิถันฮะ บ้านอยู่ดีมีความสุขใครสนใจสั่งได้ ก็เป็น
เราไม่ได้เอาลงไปผัด
อ่ะโอเค
เพราะว่า มันจะฉุน อันนี้เราไม่ต้องใส่ น้ำมันหอยมาก เพราะว่า
เดี๋ยวเค็ม
ใช่เรามีความเค็ม ใส่น้ำตาลตัดรสไปหน่อย
เป็นปลาเค็มที่ ชิ้นใหญ่แต่แบบไม่ได้เค็มจัดจนแบบว่ากินไม่ได้นะก็กินตัวเนื้อปลาเค็มก็ยังอร่อย อืม จังหวะที่โดนพริกเนี่ยชอบมาก อืม ก้านขนาดนั้น เราชอบใบใครชอบก้านบอกหน่อย ส่วน อันนี้ ไข่เบียด ไข่เบียดเบียดมากเลยเบียดในกระทะ อืมปลาพริกเราเลยเครื่องเน้นๆแน่นๆ อืม อร่อย <laughs> อีกแล้วกุ้ง
อืม
รสมือเมียวันนี้ อร่อยฟิน ผู้กินกับ